สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามที่ตรงนี้ แล้วก็กดแจ้งเตือนที่ด้านหลังตรงนี้ จากนั้นกดทั้งหมดตรงนี้ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตการแลกของรางวัลจากเว็บไซต์ z.com research นะครับ ก็คือเว็บนี้เลยนะครับ เว็บนี้เนี่ยผมก็เคยแนะนำไปหลายคลิปแล้วนะครับ ผมก็เคยทำคลิปไปหลายคลิปมากนะครับ ใครอยากดูก็สามารถไปดูได้นะครับ หรือว่าใครที่อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเว็บนี้ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตการแลกของรางวัลที่ผมได้แลกไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประวัติที่ผมได้แลกไปกันก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ อันนี้จะเป็นในแอปนะ ก็เว็บนี้เนี่ยมันมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็เป็นแอปเลยนะครับ ใครที่ใช้เป็นมือถือก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับผม ให้เพื่อนๆกดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ เพื่อทำการกดไปที่เมนูก่อนนะครับ แล้วก็มาที่เมนูตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นประวัติทำแบบสำรวจตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปอ่ะ โอเค แล้วก็ให้เพื่อนๆทำการเลื่อนลงเลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นประวัติที่เราได้แลกของรางวัลไปนะครับ อันนี้ผมแลกไปล่าสุดเนี่ยก็คือวันที่ 1 เดือน 7 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเป็น 2 อันนี้นะครับ 2 ใบ เว็บนี้เนี่ยมันมีให้แลกเป็นบัตร True Money นะครับ ไม่ใช่โอนเข้า wallet โดยตรงนะ ก็เป็นบัตรเนี่ยข้อเสียก็คือจะมีค่าธรรมเนียมแพงนะครับ ค่าธรรมเนียมของ ที่เราจะเติมเข้า wallet เนี่ยมันสูงนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็เป็นบัตร True Money ที่ผมได้แลกไปนะครับ ก็จะเป็น 2 ใบนี้เลยนะครับ เป็นใบอันนี้กับอันนี้นะครับ ก็จะใช้คะแนนไป 490 คะแนนนะครับ ตรงนี้ ก็จะได้มา 150 บาทนะครับ ผมถอนไป 2 ใบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเว็บไซต์กันนะครับ ในแอปเนี่ยมันจะไม่มีรหัสนะครับ เราต้องไปเอารหัสในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไปเติมใน wallet หรือว่าจะเอาไปเติม ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ให้เราไปเอาในเว็บไซต์นะ เดี๋ยวเราไปดูในเว็บไซต์กันนะครับ อันนี้ผมก็อยู่ในเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีที่เราจะดูของรางวัลที่เราทำการแลกไปเนี่ย ให้เพื่อนๆเลื่อนลงด้านล่างเลยนะครับ เลื่อนลงเลยนะครับ จนกว่าจะเจอเมนูแบบนี้เลยนะครับ รางวัลทั้งหมดของคุณนะครับ ตรงนี้ก็เป็นของรางวัลที่เราทำการแลกไปทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของบัตร True Money หรือว่าบัตรการีน่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ประวัติที่ผมได้ถอนไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือวันที่ 2 เดือน 7 ตรงนี้เลยนะ ที่ผมถอนไปเนี่ยก็คือวันที่ 1 นะครับ เดือน 7 แล้วของรางวัลเนี่ยส่งมาวันที่ 2 นะครับ วันที่ 1 เนี่ยก็คือวันพฤหัสนะครับ วันที่ 2 เนี่ยก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานนะครับ วันที่ผมอัดคลิปอยู่วันนี้ก็คือวันเสาร์นะครับผม ปกติเว็บนี้เนี่ยเขาจะส่งของรางวัลภายในวันศุกร์นะครับ ก็คือทุกวันศุกร์เนี่ยจะส่งของรางวัลมาแน่นอนนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ภายใน 1 เดือนนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินไปได้เลยนะครับ แต่ปกติที่ผมแลกมาเนี่ยก็คือจะได้ทุกครั้งเลยนะครับ ผมไม่เคยเจอปัญหาที่ว่าแลกไปแล้วของรางวัลไม่ได้ อันนี้ผมไม่เคยเจอเลยนะครับ ใครที่เจอก็สามารถติดต่อแอดมินไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ของเพจ z.com ไว้ด้านล่างเลยนะครับเพื่อนๆสามารถกดลิงก์แล้วก็ไปติดต่อแอดมินได้เลยนะครับแอดมินก็ตอบเร็วอยู่นะโอเค ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของรหัสบัตรนะครับตรงนี้14 หลักให้เราเอาไปเติมใน wallet หรือว่าจะเอาไปเติมที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเติมเกมก็ได้นะครับเติมพวกFree Fire ก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ที่ผมก็จะลองไปเติมใน True Wallet ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเติมใน wallet กันนะครับ ต้องเอาทีละตัวไปเติมใน wallet เพราะว่ามันคัดลอกแล้วก็ไปวางไม่ได้นะครับ วิธีการเติมเนี่ยก็ให้เพื่อนเอารหัสตรงนี้นะครับไปเติมได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเอาไปเติมได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเอารหัสตรงนี้เนี่ยไปเติมได้เลยนะครับจะเป็นรหัส14 หลักนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะเอาไปเติมใน wallet ให้ดูนะครับ ส่วนวิธีการเติมเงินเข้า wallet เนี่ยให้เพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้ได้เลยนะครับเติมเงินเข้าบัญชีตรงนี้นะกดเข้าไปเลยนะครับแล้วเพื่อนๆจะเจอกับเมนูบัตรเติมเงิน True Money แบบนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเอารหัส14 หลักมาใส่ในช่องนี้ได้เลยนะครับตรงนี้นะใส่เข้าไปเลยนะครับใส่ให้ถูกด้วยนะครับแล้วก็ทำการกดถัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะเอารหัสมาเติมทั้ง2ใบเลยนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ใส่รหัสไปแล้วนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ได้เลยนะครับ55702885 2402แล้วก็44นะครับ55702885 2402 44นะครับตรงเป๊ะนะครับไม่ใช่ว่าผมไปเอารหัสที่อื่นมาเติมไม่ใช่นะครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดเติมเลยนะครับสามารถกดยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อทำการเติมเงินนะโอเค ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สามารถกดเรียบร้อยตรงนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเติมอีกใบหนึ่งนะครับ ใบที่2ผมก็ได้ใส่รหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนดูเลยนะครับว่ามันตรงหรือเปล่านะครับผมดูได้เลยนะโอเคเป็นรหัสอันนี้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับโอเคดูได้เลยนะครับว่ามันตรงหรือเปล่านะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวผมก็จะกดเติมเลยนะครับกดถัดไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดเข้าไป แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะ อ่ะตอนนี้ก็ได้ทำการเติมทั้ง2ใบเป็นที่เรียบร้อยนะครับครบทั้ง2ใบแล้วนะก็กดเรียบร้อยได้เลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะแจกซองด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างซองแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอยืนยันเลยนะครับว่าเว็บนี้ถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับจากที่ผมได้ถอนไปทั้งหมด 17 ครั้งตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะส่วนของรางวัลของเว็บนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่บัตร True Money หรือว่าบัตร Garena นะครับ iPhone ขนมอะไรแบบนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับเข้ามาดูเองได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์สมัครไว้ด้านล่างเลยนะครับใครสนใจก็สามารถกดลิงก์สมัครเข้ามาได้เลยนะครับสมัครฟรีนะเล่นได้ฟรีแล้วก็ถอนได้จริงด้วยนะครับส่วนการทำงานของเว็บนี้ก็คือการทำแบบสอบถามนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามที่ทางแอดมินเนี่ยได้ส่งมานะครับของใครที่ไม่มีแบบสอบถามมาเลยก็สามารถติดต่อแอดมินไปได้เลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับที่ผมรู้ก็น่าจะเป็นพวกอายุเพศหรือว่าที่อยู่นะครับประมาณนั้นนะ ก็ตรงนี้จะเป็นแบบสอบถามทั้งหมดเลยนะครับ ที่ได้คะแนนน้อยก็จะใช้เวลาในการตอบสั้นนะครับส่วนอันที่ได้คะแนนเยอะๆเนี่ยก็จะใช้เวลาในการตอบยาวหน่อยนะครับผม ส่วนลิงก์ซอง wallet เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามากดลิงก์ในช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับเป็นคลิปที่ผมลงไปเมื่อ 3 วันที่ผ่านมาอันนี้นะครับก็หลังจากที่ผมลงคลิปล่าสุดอันนี้ไป 10 นาทีนะครับผมถึงจะแปะลิงก์นะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจอยากสมัครก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมเพื่อไปสมัครได้เลยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนั่นเองนะผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ